สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
และเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีคอมเมนต์ขอให้เราทำเรื่องดิจิมอนให้ ซึ่งพวกเรา watchinwhat ก็สนใจที่จะทำอยู่แล้ว จึงได้สลับมาจัดให้ได้รับชมเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง แต่ต้องย้อนเวลาไปไกลสักหน่อย โดยเราจะขอพูดถึงดิจิมอนของกลุ่มเด็กผู้ถูกเลือกในดิจิมอนแอดเวนเจอร์ภาคแรกของซีรีส์ดิจิมอน ซึ่งเด็กผู้ถูกเลือกในภาคแรกก็จะมีทั้งหมด 8 คนด้วยกัน เราก็จะมาพูดถึงดิจิมอนทั้ง 8 ตัวของแต่ละคนว่าจะมีตัวอะไรบ้าง และมันมีร่างพัฒนาแบบไหนบ้าง ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปพบกับดิจิมอนตัวแรกกันได้เลย อากูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลาน รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ตัวเล็กร่างเจริญวัย ลำตัวสีเหลืองมีมือและเท้าที่แข็งแรง สามารถยกของหนักได้ มันเป็นดิจิมอนของยางามิไทจิหรือไท ตัวเอกของเรื่องผู้มีสัญลักษณ์แห่งความกล้า อากูมอนมีนิสัยคล้ายไทจิ กินเก่งรักการกิน เป็นดิจิมอนที่ดูใสซื่อไม่มีพิษภัย พัฒนาร่างมาจากโคโรมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เรเชอร์ระดับทารกขั้นที่ 2 ซึ่งร่างแรกสุดของมันก็คือโบตามอน ดิจิมอนสายพันธุ์โคลนร่างทารก ซึ่งเจ้าร่างนี้ก็เป็นร่างที่ฟักมาจากไข่ดิจิทามะ สรุปคืออากูมอนเป็นร่างพัฒนาขั้นที่ 3 หลังจากฟักออกมาจากไข่นั่นเอง และมันยังสามารถพัฒนาร่างขึ้นไปเป็นเกรมอนได้ด้วย ซึ่งเกรมอนเป็นดิจิมอนสายพันธุ์ไดโนเสาร์ร่างเต็มวัย และเจ้าเกรมอนก็สามารถพัฒนาต่อไปเป็นร่างสมบูรณ์ได้ 2 ทาง ทางแรกคือสกัลเกรมอน ดิจิมอนสายพันธุ์ผีดิบหรือโครงกระดูกร่างสมบูรณ์ เป็นการพัฒนาที่ผิดพลาดของเกรมอนทำให้โดนความมืดครอบงำจึงได้มาเป็นร่างนี้ ส่วนร่างพัฒนาอีกสายหนึ่งของเกรมอนก็คือเมทัลเกรมอน ดิจิมอนสายพันธุ์ไดโนเสาร์ไซบอร์กร่างสมบูรณ์ และเจ้านี่ก็คือร่างพัฒนาแบบปกติทั่วไปนี่แหละครับ รูปร่างของร่างนี้ก็จะดูคล้ายเกรมอน แต่มีปีกมีเกราะเหล็กหุ้มบางส่วน และถึงแม้ว่าปีกมันจะขาดแหว่งแบบนั้น แต่มันก็บินได้นะครับ และยังไม่จบเพียงเท่านี้ ต่อจากร่างสมบูรณ์ก็มีร่างพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือวอร์เกรมอน ดิจิมอนสายพันธุ์นักรบมังกรร่างสุดยอด เป็นร่างสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เกรมอนนั่นเอง ดิจิมอนตัวที่ 2 กาบูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลาน มีรูปร่างคล้ายหมาป่า ร่างเจริญวัย ลำตัวสีเหลือง มีหนังที่คล้ายผ้าคลุมขนสัตว์ออกสีม่วงอ่อน ลายม่วงเข้ม หนังของกาบูมอนมีความอบอุ่นเป็นอย่างมาก มันจะถอดหนังของมันให้กับคู่หูของมันเพื่อใช้กันหนาวเท่านั้น และมันก็จะแอบไปถอดไม่ให้ใครเห็น ซึ่งคู่หูของกาบูมอนก็คืออิชิดะยามาโตะหรือแมท เขาเป็นเพื่อนซี้กับไทจิที่มักจะตบตีกันอยู่บ่อยครั้ง แต่แล้วก็กลับมาคืนดีกันได้เสมอ เขาเป็นผู้ที่มีสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ส่วนเจ้ากาบูมอนเป็นร่างที่พัฒนามาจากซูโนมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลเชอร์ร่างวัยทารกขั้นที่ 2 และมีร่างที่เพิ่งฟักออกจากไข่ก็คือพูนิมอน ดิจิมอนฟองวุ้นร่างทารก พูดถึงร่างก่อนๆไปแล้ว งั้นมาพูดถึงร่างพัฒนาของกาบูมอนกันครับ ซึ่งเจ้ากาบูมอนสามารถพัฒนาร่างไปเป็นการูรูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ป่าร่างเต็มวัย และมันมีร่างพัฒนาต่อไปก็คือวอลการูรูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์มนุษย์อสูรร่างสมบูรณ์ มันมีขาที่แข็งแกร่งมากทำให้มันมีพลังในการกระโดดมากที่สุดเป็นอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ของโลกดิจิมอนเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านี้ มันยังสามารถพัฒนาร่างต่อไปเป็นเมทัลการูรูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์ไซบอร์กร่างสุดยอด ร่างกายของมันเป็นเหล็กแทบทั้งตัว มีปีกสีเหลืองช่วยให้มันบินได้ และมีระบบภายในต่างๆ มากมาย ดิจิมอนตัวที่ 3 ปิโยมอน ดิจิมอนสายพันธุ์ไก่ร่างเจริญวัย มีลักษณะเป็นกุ๊กไก่สีชมพู มีขนนุ่มๆที่คอ มีหงอนโค้งที่สวยงาม มันเป็นดิจิมอนที่ติดคู่หูของมันมาก ซึ่งคู่หูของปิโยมอนก็คือทาเคโนอุจิโซระ เด็กสาวผู้ร่าเริงเป็นเพื่อนสนิทของไทจิเล่นฟุตบอลด้วยกัน ซึ่งโซระเองก็รักปิโยมอนมาก เธอจะเป็นผู้มีสัญลักษณ์แห่งความรัก ส่วนปิโยมอนเป็นร่างที่พัฒนามาจากโยโคมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลเชอร์ร่างทารกขั้นที่ 2 อาจจะงงว่าดอกไม้กลายมาเป็นไก่ได้ยังไง แต่ร่างทารกแรกเกิดมันก็เป็นพืชนะครับ นั่นก็คือเนียวกิมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เมล็ดพืชร่างทารก จากเมล็ดพืชเติบโตไปเป็นดอกไม้ จนมาเป็นไก่สีชมพู ยังดีนะครับที่ร่างพัฒนาของปิโยมอนไม่กลับไปเป็นพืชแล้ว นั่นก็คือเบิร์ดดรามอน ดิจิมอนสายพันธุ์นกยักษ์ร่างเต็มวัย จากกุ๊กไก่กลายมาเป็นนกยักษ์ร่างเพลิงซะแล้ว ส่วนขั้นต่อไปของเบิร์ดดรามอนก็คือการุดามอน ดิจิมอนสายพันธุ์มนุษย์วิหกร่างสมบูรณ์ และมีร่างสุดยอดก็คือโฮโอมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ร่างสุดยอด ซึ่งร่างนี้เองจะไม่มีให้เห็นในดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะครับ ต้องรอภาค 3 อย่างดิจิมอนเทมเมอร์สถึงจะได้พบกับเจ้าโฮโอมอน ดิจิมอนตัวที่ 4 เทนโตมอน ดิจิมอนสายพันธุ์แมลงร่างเจริญวัย ลักษณะคล้ายแมลงเต่าทองตัวสีแดงตาเขียว มีเปลือกแข็งกรงเล็บหนัก มันชอบกลิ่นหอมของดอกไม้ และชอบหลับตามใต้ร่มเงาของต้นไม้ เป็นดิจิมอนคู่ใจของอิซึมิโคจิโร่หรืออิซซี่ เขาเป็นเด็กฉลาดเป็นสมองของกลุ่ม เขามักจะพกโน้ตบุ๊กติดตัวอยู่เสมอ เป็นผู้มีสัญลักษณ์แห่งความรู้ และเทนโตมอนเองก็จะคอยให้กำลังใจอิซซี่เวลาที่เขารู้สึกท้อแท้ ซึ่งเจ้าเทนโตมอนเป็นร่างที่พัฒนามาจากโมจิมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลเชอร์ร่างทารกขั้นที่ 2 ส่วนร่างทารกที่เพิ่งออกจากไข่ก็คือบาบูมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สลามร่างทารก ส่วนร่างพัฒนาขั้นต่อไปของเทนโตมอนจะยังคงเป็นแมลงเหมือนเดิม นั่นก็คือคาบุเทริมอน ดิจิมอนสายพันธุ์แมลงร่างเต็มวัย เป็นกลุ่มดิจิมอนที่เพิ่งค้นพบใหม่ไม่เหมือนใคร มีร่างพัฒนาขั้นต่อไปก็คือแอตเลอร์คาบุเทริมอน ดิจิมอนสายพันธุ์แมลงเหมือนกับร่างก่อนหน้านี้ แต่ร่างนี้คือร่างสมบูรณ์ ลักษณะคล้ายด้วงสีแดงตัวใหญ่ และยังสามารถพัฒนาร่างต่อไปได้อีกจนกลายมาเป็นเฮอร์คิวลิสคาบุเทริมอน ดิจิมอนสายพันธุ์แมลงร่างสุดยอด เป็นดิจิมอนราชาด้วงสีทอง มีความเร็วเหนือเสียงและถึกมาก และนี่ก็เป็นอีกตัวที่ไม่มีให้เห็นในดิจิมอนภาคแรกนะครับ ต้องรอในภาคต่อๆไปตัวที่ 5 พารมอน ดิจิมอนสายพันธุ์พืชร่างเจริญวัย เป็นดิจิมอนดอกไม้ดึกดำบรรพ์มีพิษสงที่ร้ายกาจแต่จิตใจดี เป็นดิจิมอนคู่หูของทาชิคาวะมีมี่ เด็กสาวชั้นป.4 รุ่นเดียวกับอิซซี่ มีมี่เป็นสาวน้อยที่เอาแต่ใจ ไม่ชอบการต่อสู้ปากตรงกับใจ คิดยังไงก็จะพูดออกมาอย่างนั้น เธอจึงมีสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ส่วนพาวมอนของมีมี่เป็นร่างที่พัฒนามาจากทาเนมอน ดิจิมอนสายพันธุ์พืชขนาดเล็กร่างทารกขั้นที่ 2 และมีร่างแรกเกิดคือยูรามอน ดิจิมอนสายพันธุ์เมล็ดพืชร่างทารก เมื่อเจ้าทารกขั้นแรกและขั้นที่ 2 พัฒนาร่างจนมาเป็นพาวมอนแล้ว ร่างพัฒนาขั้นต่อไปก็คือโทเกมอน ดิจิมอนสายพันธุ์พืชร่างเต็มวัย จะต้นพืชในร่างก่อนกลายมาเป็นต้นกระบองเพชรสวมนวมแดง ซึ่งร่างพัฒนาขั้นต่อไปของโทเกมอนก็คือลิลิมอน ดิจิมอนสายพันธุ์พืชร่างสมบูรณ์ จากโทเกมอนที่เป็นเสียงพากย์ของผู้ชาย พอมาเป็นลิลิมอนกลายมาเป็นดิจิมอนผู้หญิงเหมือนกับร่างก่อน ส่วนร่างพัฒนาขั้นต่อไปก็เป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็คือโรสมอน ดิจิมอนสายพันธุ์พืชร่างสุดยอด เป็นดิจิมอนดอกกุหลาบที่มีเถาวัลย์ที่มีหนามแหลมพันอยู่รอบตัว และเราจะไม่ได้เจอโรสมอนในภาคแรกอีกนั่นแหละครับกล่าวคือดิจิมอนร่างขั้นสุดยอดในภาคแรก เราก็จะได้เจอแค่วอลเกรมอนกับเมทัลการูลูมอนเท่านั้นแหละครับ ส่วนดิจิมอนร่างสุดยอดตัวอื่นๆต้องรอภาคใหม่ๆต่อไปครับผม ดิจิมอนตัวที่ 6 โกมามอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ทะเลร่างเจริญวัย มีลักษณะคล้ายแมวน้ำมีขนอาศัยอยู่ใต้น้ำ ลำตัวออกสีขาวลายม่วงมีกรงเล็บแหลม มันสามารถสื่อสารกับปลาผ่านกระแสจิตได้ เป็นดิจิมอนคู่หูของคิโดโจ รุ่นพี่ชั้นป .6 เขาออกจะขี้กลัวแต่เขาก็มีความมุ่งมั่น พูดคำไหนคำนั้น เขาจึงเป็นผู้มีสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ ส่วนโกมามอนเป็นร่างที่พัฒนามาจากคูกามอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลสเชอร์ร่างทารกขั้นที่ 2 และมีร่างแรกคือพิชมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สลามร่างทารก เมื่อเจ้าทารกอย่างพิชมอนพัฒนาร่างจนมาเป็นร่างเจริญวัยอย่างโกมามอนแล้ว มันสามารถพัฒนาร่างต่อไปเป็นอิคคาคุมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ทะเลร่างเต็มวัย ลักษณะคล้ายสิงโตทะเลมีเขี้ยว และมันสามารถพัฒนาร่างต่อไปเป็นซูโดมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ทะเลเหมือนกับ2ร่างก่อนหน้านี้ มันเป็นร่างสมบูรณ์ตัวใหญ่ถือค้อน สามารถว่ายน้ำข้ามทวีปได้ และมีร่างสุดยอดก็คือไวกิงมอน ดิจิมอนมนุษย์อสูรร่างสุดยอด ว่ากันว่าอาวุธที่อยู่บนหลังของมัน สามารถทำลายภูเขาได้เลยทีเดียวใกล้จบแล้วครับตัวที่ 7 ปาตามอน ดิจิมอนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมร่างเจริญวัย ลำตัวออกสีครีมบริเวณครึ่งล่าง ครึ่งบนออกสีส้ม มีหูขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายปีก มันจะใช้ส่วนนี้ในการบินบนท้องฟ้า และเจ้าปาตามอน มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ มันเป็นดิจิมอนของทาคาอิชิทาเครุหรือ TK เด็กชายชั้นป .2 น้องชายของแมท เขาเป็นน้องเล็กสุดของกลุ่มมักจะร้องไห้อยู่เป็นประจำ โดยได้ปาตามอนของเขานี่แหละครับที่คอยช่วยปลอบ เขามีสัญลักษณ์แห่งความหวัง ซึ่งปาตามอนเองก็เป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจากโทคุมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลเชอร์ร่างทารกขั้นที่ 2 ร่างแรกของมันก็คือโปโยมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เยลลี่ร่างทารก พูดถึงร่างก่อนพัฒนาไปแล้ว ร่างพัฒนาของปาตามอนแทบจะไม่มีความคล้ายกับปาตามอนเลยครับ นั่นก็คือแองเจมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เทวดาร่างเต็มวัย รูปร่างก็คล้ายกับเทวดานั่นแหละครับ มีปีกสีขาวที่สง่างาม แต่ถ้าเป็นในดิจิมอนแอดเวนเจอร์ภาค 2 ปาตามอนก็จะพัฒนาร่างไปเป็นเปกัสมอน เจ้าตัวนี้สีตัวก็ดูจะคล้ายปาตามอนอยู่นะครับ แต่เมื่อเราพูดถึงแค่ภาคแรก พอมันพัฒนาร่างมาเป็นแองเจมอนแล้ว ร่างพัฒนาขั้นต่อไปก็คือโฮลี่แองเจมอน ดิจิมอนสายพันธุ์อัครทูตสวรรค์ร่างสมบูรณ์ เป็นเทวดาชั้นสูงมีปีกสีเงินดาบสีม่วง เป็นแสงสว่างที่คอยกำจัดความชั่วร้าย สามารถพัฒนาร่างขั้นต่อไปเป็นเซราฟีมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เซราฟิมร่างสุดยอด เป็นหนึ่งในสามมหาเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่บนสวรรค์ที่คอยดูแลบัลลังก์ของพระเจ้าดิจิมอน เป็นผู้รักษากฎของโลกดิจิมอน และเป็นแสงสว่างคอยกำจัดเหล่าร้ายและดิจิมอนตัวสุดท้ายของวันนี้ ความจริงแล้วเด็กผู้ถูกเลือกในตอนแรกก็จะมีอยู่ 7 คนนะครับ แต่ในภายหลังก็ได้มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวโยงผูกให้ต้องมีเด็กคนที่ 8 ซึ่งดิจิมอนคู่กายของเด็กคนที่ 8 ก็คือเทลมอน ดิจิมอนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ร่างเต็มวัย ลักษณะคล้ายแมวสวมถุงมือขนาดใหญ่ และมีกำไลที่หางโดยจะเรียกว่า Holy Ring ซึ่งถ้าไม่มีสิ่งนี้พลังของเทลมอนก็จะลดลงกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ถึงจะเห็นว่าเทลมอนตัวเล็กแบบนี้ แต่มันก็เป็นดิจิมอนที่อยู่ในระดับเดียวกับพวกเกรมอน เบิร์ดดรามอนอะไรพวกนั้นเลยนะครับ ส่วนเด็กผู้ถูกเลือกคู่กายของเทลมอนเธอมีชื่อว่ายางามิฮิคาริเด็กหญิงชั้นป .2 น้องสาวของไทจิเธอมีพลังพิเศษสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของดิจิมอน ในตอนแรกยังไม่มีใครรู้ว่าฮิคาริเป็นหนึ่งในเด็กผู้ถูกเลือก รวมถึงตัวเธอเองด้วย แต่เมื่อได้มารู้ในภายหลัง เธอจึงได้จับคู่กับเทลมอน และเป็นผู้ที่มีสัญลักษณ์แห่งแสงสว่าง ส่วนเทลมอนเป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจากพลอตมอน ดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมร่างเจริญวัย ซึ่งพลอตมอนเป็นดิจิมอนสุนัขสวรรค์ แต่มันพัฒนาร่างไปเป็นดิจิมอนแมวซะงั้น ส่วนเจ้าพลอตมอนก็เป็นร่างที่พัฒนามาจากเนโรมอน ดิจิมอนสายพันธุ์เลเชอร์ร่างทารกขั้นที่ 2 และมันมีร่างทารกแรกเกิดก็คือยูคิมิโบตามอนดิจิมอนสายพันธุ์โคลนร่างวัยทารก เมื่อเจ้าพวกทารกพัฒนาจนมาเป็นร่างเต็มวัยอย่างเทลมอน สามารถพัฒนาร่างต่อไปเป็นแองเจลวูมอนดิจิมอนสายพันธุ์อัครทูตสวรรค์ร่างสมบูรณ์ หรือถ้าเป็นในดิจิมอนภาค 2 ก็จะเปลี่ยนร่างไปเป็นเนฟูทีมอนดิจิมอนสายพันธุ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ถ้าอยู่ใน gen ที่ 1 ก็จะมีให้เห็นสุดแค่เองเจลวูมอนร่างสมบูรณ์นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นในภาคหลังๆ เราก็จะได้เห็นแองเจลวูมอนพัฒนาร่างไปเป็นโอฟานีมอนดิจิมอนสายพันธุ์โอฟานิมร่างสุดยอด เป็นร่างรูปแบบสุดท้ายของสายพันธุ์เทลมอน และเป็นหนึ่งใน 3 มหาเทพศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับเซราฟีมอนตัวก่อนหน้านี้ จบแล้วครับกับเหล่าดิจิมอนของแก๊งเด็กผู้ถูกเลือกในดิจิมอนภาคแรก ซึ่งร่างพัฒนาของแต่ละตัวอาจจะมีแยกสายไปได้มากกว่านี้ แต่เราคัดเน้นเฉพาะใน gen ที่ 1 ส่วนตัวที่ไม่มีใน gen ที่ 1 เราก็แถมๆมาให้เท่าๆกันกับตัวอื่นนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ